ชาวกัมพูชาอวดรูปปั้นที่มีชื่อเสียงจากนิทานพื้นบ้านของกัมพูชา เพื่อแสดงให้เห็นถึงศิลปะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์จากฝีมือของชาวกัมพูชา ให้กับคนทั่วไปได้สัมผัสกับศิลปะในสไตล์ของกัมพูชา สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันอีกเช่นเคยครับสำหรับช่วงนี้ชาวเน็ตกัมพูชากำลังร้อนระอุ อยากมีส่วนร่วมกับเทศกาลสงกรานต์ไทย ทั้งๆที่เป็นเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทย ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วก็ตาม ชาวกัมพูชาก็ยังไม่หยุดอ้างความเป็น original ของสงกรานต์ครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานศิลปะด้านประติมากรรม เป็นรูปปั้นที่คงจะเป็นฝีมือการสร้างสรรค์ของชาวกัมพูชา จากการโพสต์ภาพในเพจอาเซียนสกายไลน์เป็นรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์พระโค พระแก้ว อยู่ที่จังหวัดกำปงชนัง เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคกลางของประเทศกัมพูชา และเป็นหนึ่งใน 9 จังหวัดของกัมพูชาที่มีพื้นที่ติดกับโตนเลสาบ ทางด้านทิศเหนือติดกับจังหวัดกำปงธม ทิศใต้ติดกับจังหวัดกำปงสปือ ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดโพธิสัตว์ และทิศตะวันออกติดกับจังหวัดกำปงจาม กำปงชนังหมายถึงเมืองท่าแห่งหม้อดินเผา จังหวัดกำปงชนังจึงมีชื่อเสียงในด้านการผลิตหม้อดินเผา และเป็นที่ตั้งของรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์พระโคพระแก้ว ซึ่งคงจะเป็นฝีมือของช่างชาวกัมพูชา มีที่มาจากนิทานพื้นบ้านหรือนิยายปรัมปราที่มีชื่อเสียงของกัมพูชา เรื่องพระโคพระแก้ว เป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับการเสียเมืองละแวกให้กับกรุงศรีอยุธยา เป็นเรื่องของสามีภรรยาชาวนาคู่หนึ่ง เมื่อภรรยาตั้งครรภ์แล้วนึกอยากกินมะม่วงจึงไปปีนต้นมะม่วง เกิดพลาดพลั้งตกต้นมะม่วงตาย ลูกในท้องคลอดออกมาเป็นฝาแฝดเป็นผู้ชายทั้งคู่ คนโตเป็นวัว ชื่อพระโค น้องชายชื่อพระแก้ว พระโคเป็นวัววิเศษ เลี้ยงน้องพระแก้วด้วยการเคี้ยวหญ้าแล้วคายออกมาเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวจะมาฆ่าพระโคเพื่อเอาสิ่งมีค่าในท้อง พระโคจึงพาพระแก้วเหาะหนีไป ต่อมาพระแก้วได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าเมืองละแวก ด้วยความวิเศษและความมีอิทธิฤทธิ์ของพระโคพระแก้ว รู้ถึงกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา จึงต้องการพระโคพระแก้วไว้ในครอบครอง ส่งทูตมาท้าประลองชิงเมืองด้วยการชนวัว3ครั้ง 2 ครั้งแรกพระโคชนะ ครั้งที่3สยามใช้วัวยนต์มาประลอง พระโคเห็นว่าแพ้แน่ จึงส่งสัญญาณบอกให้พระแก้วและเมีย เตรียมเหาะหนีไปพร้อมกัน ระหว่างที่เหาะหนี เมียพระแก้วพลัดตกลงมาตาย ทหารกรุงศรีอยุธยาตามมาทัน เลยจับตัวพระโคพระแก้วไว้ได้ทำให้ละแวกพ่ายแพ้ให้แก่กรุงศรีอยุธยา ได้ครอบครองพระโคพระแก้วด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วยความวิเศษของพระโคพระแก้ว ด้วยความที่มีสมบัติล้ำค่าและมีสรรพวิทยาการต่างๆอยู่ในตัวของพระโคทำให้กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง ในขณะที่กรุงละแวกค่อยๆเสื่อมทรามลงไป ด้วยความที่พระโคเป็นวัววิเศษ หากไปอยู่ที่ไหนจะทำให้แผ่นดินนั้นสงบสุขและมีความเจริญรุ่งเรือง นิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นตำนาน แต่มีการผูกเรื่องให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ในสมัยกรุงละแวกที่ต้องพ่ายแพ้กับกรุงศรีอยุธยา และมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับรูปปั้นวัว บริเวณด้านหน้าวิหารวัดพระแก้ว กรุงเทพมหานครว่าเป็นพระโคพระแก้ว ของกรุงละแวกที่กรุงศรีอยุธยาได้ไปครอบครองเมื่อคราวเอาชนะกรุงละแวกใช่หรือไม่ นิทานพื้นบ้านเรื่องพระโคพระแก้วยังถูกบรรจุ เป็นแบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนนักศึกษากัมพูชา และยังมีการตีพิมพ์เป็นหนังสือภาพพระโคพระแก้วออกวางขายอีกด้วย การปลูกฝังทางความคิดจากนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ให้กับเยาวชนชาวกัมพูชา จะเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ที่ทำให้ชาวกัมพูชาบางส่วน มีความเชื่อคล้อยตามนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ เมื่อเกิดการโต้แย้งกันในโซเชียลมีเดียกับพวกเราชาวไทย ทุกครั้งที่ชาวกัมพูชาไม่สามารถหาข้อมูลมาหักล้างได้ ก็มักจะบอกว่าพวกโจรเสียม พวกเสียมชอบมาปล้นศิลปะวัฒนธรรมของกัมพูชาไป และเมื่อมีการนำภาพรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์พระโคพระแก้วออกมาเผยแพร่คนไทยเลยเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าทำไมต้องทำตาแข็งใส่ คนต่อไปกล่าวสั้นๆว่าวัวอะไรหัวเล็ก คนต่อไปกล่าวว่าอ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าวัฒนธรรมทั้งปวง แต่เห็นฝีมือการปั้นแต่ละอย่างแล้ว คือมันงานหยาบคนต่อไปบอกว่ารูปปั้นเขมรถ้าไม่ทาสีขาวก็ทาสีดำ คนต่อไปเข้ามากล่าวว่า หัวแบนๆตาเหลือกขาวๆรูปปั้นเขมรปั้นตาได้เหมือนกันทั้งประเทศ ตาดำเล็กๆ เป็นเอกลักษณ์ที่ดูแปลกๆผิดธรรมชาติ คนต่อไปบอกว่าตัวเป็นวัว หัวเป็นแพะ คนต่อไปกล่าวว่า ไม่ได้มีความสมดุลสมส่วน ไร้ความประณีตอ่อนช้อย คงได้แค่นี้ งามมาก งามไส้ คนต่อไปกล่าวว่า เห็นปุ๊บรู้ปั๊บนี่คือศิลปะเขมรแท้ๆ คนต่อไปกล่าวว่า รูปปั้นตาแข็งทุกที่ศิลปะเขมรที่แท้จริง คนต่อไปบอกว่ามหัศจรรย์วัฒนธรรมเขมร อีกคนแสดงความเห็นว่า ตอนนี้เขมรไปเคลมรูปปั้นวัววัดพระแก้ว ตามสไตล์เขมรเที่ยวไทยเชิงเคลม บอกว่ารูปปั้นวัวเนี่ยแหละที่เสียมขโมยมา และภูมิปัญญาทั้งหมดของเขมรบรรจุไว้ในวัวเขมรเลยตกต่ำทุกวันนี้ จากความคิดเห็นนี้ทำให้เรารู้ว่ายังมีชาวเขมรอีกส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนเป็นนิทาน อีกคนมาให้ความเห็นว่างานสร้างที่ยอดเยี่ยมและเป็นเอกลักษณ์ของเขมรอย่างแท้จริง งานฝีมือดีๆ แบบนี้คนไทยไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ คนต่อไปให้ความเห็นว่าทำไมประเทศนี้ถึงทำอะไรกันไม่เป็น เพราะรอแต่ปาฏิหาริย์รอแต่ผู้วิเศษมาช่วยนี่เอง ขนาดประวัติศาสตร์การเกิดประเทศ ยังมีพญานาคสูบน้ำแล้วแห้งจนสร้างเมือง อาการหนักจริงๆ คนต่อไปบอกว่าประติมากรรมที่บ่งบอกถึงความเป็นเขมรอย่างแท้จริง คนต่อไปให้ความเห็นว่าเอาเรื่องเล่ามโนมาปกครองคน กัมพูชาต้มเขมร คนต่อไปกล่าวว่า รูปปั้นคนเดียวกันปั้นหรือเปล่า ตาแข็งทุกอัน มีอีกคนเข้ามาตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจว่าสังเกตดูว่าทรงอนุสาวรีย์บุคคลของกัมพูชาจะออกมาทรงนั่งเหมือนผู้คอยรับฟังคำสั่ง มากกว่านั่งสั่งบัญชาการบนบัลลังก์ซึ่งบ่งบอกสถานภาพว่าเป็นชนชั้นไหน คนต่อไปกล่าวว่า เราชาวอาเซียนควรดีใจกับเขมร เพราะเขมรหาอัตลักษณ์ของประเทศตัวเองไม่ได้ ใครเห็นงานรู้ทันทีว่าตัวเองคือศิลปะเขมร อีกคนเข้ามากล่าวสั้นๆว่า original คนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าประวัติศาสตร์ที่ต้องปกปิด จนทำให้ความเป็นมาของตนเองกลวง ต้องหาเหตุผลโดยอาศัยเรื่องเล่ามาเพิ่มเติมเหตุผลของตน ซึ่งทั่วโลกถือว่าไม่เป็นศาสตร์เป็นความรู้ ความคิดเห็นต่อไปทะเล้นนิดนึงนะครับ เขากล่าวว่าดูจากสายตาคืนนี้วัวกลายเป็นกวางเหลียวหลัง ต่อไปเป็นความเห็นสุดท้ายนะครับ เขากล่าวว่า ชาวเขมรโชว์รูปปั้น ซึ่งเป็นฝีมือของช่างชาวเขมร แสดงให้เห็นศิลปะเชิงช่างของเขมรที่เป็น original นี่เป็นเพียงบางส่วนของความคิดเห็นชาวไทย หลังจากที่ได้เห็นภาพ รูปปั้นหรืออนุสาวรีย์พระโคพระแก้ว ซึ่งมีที่มาจากนิทานพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของกัมพูชา หลายความเห็นวิจารณ์ว่านี่แหละนี่เป็นศิลปะของช่างกัมพูชาที่เป็นเอกลักษณ์ มีความเป็น original ส่วนชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความเห็นกันน้อยมาก และไม่ค่อยพอใจที่ได้เห็นรูปปั้นพระโคพระแก้ว ที่มีศิลปะแบบ original ของกัมพูชาเองสำหรับงานประติมากรรมหรือรูปปั้นที่เป็นงานฝีมือ สร้างสรรค์โดยช่างชาวกัมพูชา เราจะเห็นได้ถึงความมีเอกลักษณ์ ความพิเศษ ความเป็น original ของศิลปะกัมพูชา หากหันมาส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้น่าสนใจ ให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักกับศิลปะแบบ original ที่เป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชา ก็อาจจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาเยือนกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นก็ได้ และจะเป็นการช่วยลดความขัดแย้ง ลดการกระทบกระทั่งกับประเทศเพื่อนบ้าน ในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมได้อีกด้วยครับ นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ